สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับ ยำปลาหมึกย่างครับผม ขั้นตอนแรกครับก็เอา ปลาหมึกมาล้างก่อนนะครับ ล้างหลายๆน้ำนะครับผม ผมจะเอา อันนี้ใส่ไปตัวนะครับผม น้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อว่าจะทำให้มัน ล้างสารพิษตกค้างออกไปนะครับผม ก็ล้างหลายๆน้ำนะครับผม ปลาหมึกตัวเล็กครับผม ซื้อมาครึ่งกิโล ก็เดี๋ยวเราจะเอามาย่างครับผม เมื่อล้างสะอาดแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ครับผม เอาปลาหมึกมาเสียบครับผม มาเสียบ เป็นตัวตัวเลยครับ เดี๋ยวจะเอาไปย่างนะครับ เอาปลาหมึกมาย่างครับผม ยำปลาหมึกย่าง บางท่านก็เอาไปลวกนะครับผมแต่ถ้าเอามาย่างเนี่ยมันจะ บะคาวนะครับผม ปลาหมึกจะบะคาวนะครับ เอาขั้นตอนนี้เราจะเอามัน เอามาซอยผักใส่นะครับผมอันนี้เป็นส่วนของตะไคร้นะครับ ซอยตะไคร้สักสองสามหัวนะครับ ใส่หอมแขกไปสักสองหัวครับ ใส่ มะเขือส้ม มาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆครับ ใส่สักสองลูกสองแกนนะครับ อันนี้ในส่วนของใบขึ้นช่ายนะครับ ใส่ผักสมุนไพรไปเยอะๆนะครับอร่อยครับผม อันนี้จะเป็นของต้นหอมนะครับ ผักชีฝรั่ง แล้วก็อัน หอมป้อมผักชีนะครับผม เราทำกินเองนะครับใส่ไปด้วยครับผม เอามาดูปลาก็เริ่มสุกด้านหนึงแล้วครับผมเอามาพลิกอีกด้านหนึงนะครับ ปลาหมึกย่างนี่หอมนะครับผม เราย่างแล้วมันจะบอกคล้ายๆครับเวลามาทำนะครับ ขั้นตอนนี้เอาพริกขี้หนูแดงหรือว่าพริกแต้เขียวผสมกันไป เอามาโขลกกันละเอียดก่อนนะครับ เมื่อโขลกละเอียดแล้วก็เอาตักใส่ถ้วยไปครับ เอามะนาวครับผม มะนาวมาหั่นซอย เอาจากคั้นเอาน้ำมาครับผม ยำปลาหมึกนี่ก็จะใส่มะนาวน้ำปลา น้ำตาลครับผม เมื่อ คั้นเรียบร้อยก็เอาพักไว้ก่อนนะครับ เอาปลาหมึกที่เราย่างสุกแล้วครับผม ก็ตักมาพักไว้ให้มันเย็นสักคำก่อนนะครับ ปลาหมึกครึ่งกิโลได้ประมาณนี้ครับผม ห้าไม้ห้าไม้เสียบ ขั้นตอนนี้เราจะยำครับผมใส่ น้ำมะนาวครับผม น้ำมะนาวน้ำปลาอย่างละสามช้อนโต๊ะนะครับ ใส่น้ำตาลทรายไปหนึ่งช้อนชานะครับผม ใส่ผงชูรสไป ครึ่งช้อนชาครับ เอาคนให้ น้ำตาลละลายกันนะครับผมเอาพริกขี้หนูที่เราโขลกตะกี้นะครับ เอามาใส่เลยครับผม เมนูนี้แซ่บแน่ๆเลยครับผม มาชิมรสชาติดูนะครับ เอาวันซอสพริกครับผมสักสองช้อนโต๊ะนะครับ เอาใส่ซอสซอสพริกไปนี่มันจะเพิ่มความหวานแล้วก็ดับคาวของปลาหมึกเอานะครับผมลองไปทำดูนะครับผมยำปลาหมึกต้องใส่ซอสพริกตัวนะครับ เมื่อชิมรสชาติ อร่อยแล้วก็เอาปลาหมึกที่เราย่างมาลงครับผม ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่ตะไคร้ต้นหอม ลงไปครับ หอมแขกขึ้นช่าย ใส่แล้วครับผม ยำเองกินเองไม่ได้ขายนะครับผม กินภายในครอบครัวเราครับ เอามะเขือส้มมาลงครับผม อันนี้ ในส่วนของผักชีฝรั่งและก็ผักชีนะครับ เสร็จสรรพกระบวนท่าแล้วครับผมยำปลาหมึกย่าง พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ชิมดูอีกครั้งนะครับ รสชาติอร่อยแล้วตักขึ้นจานนะครับผมพร้อมรับประทาน สีสันก็ใช้ได้ครับผม แซ่บ รสชาติจัดจ้านมากครับผมจานนี้ เมนูนี้มันจะเน้นเป็นกับแกล้มนะครับผมกับข้าวก็ได้นะครับ กับแกล้มนี่สุดยอดเลยครับผม เอาละครับผม ลุงเจิด จะต้อง ชิมสักหน่อยก่อนนะครับผม ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวลุงเจิดด้วยครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ